สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็มาหานะครับ ทีมงานคำบงอีกหนึ่งท่านนะครับผม เห็นโทรหาผมนะครับ
ฟังนี้ไหมฟัง
เลย นะครับแสดงว่าต้องมีอะไรกับผมแน่ๆเลยวันนี้นะครับก็เลย แวะมาหาท่านซะหน่อย นะครับเดี๋ยวทักทายนะครับผมไม่ใช่ใครอื่นไกลครับผมเพราะอะไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้พ่อสบายดี
สบายดี
เอายังไงเห็นเตรียมกรงใหม่เตรียมอะไรยังไงเนี่ยพ่อ
ไปเอาน้ำตาเอียมาเดี๋ยว
ฮะ
ไปเตรียมกรงใหม่น้ำตาเอีย
เอาแสดงว่าจะมีนกใหม่มาอยู่ใช่ไหมนี่
จะมีนกใหม่มาอยู่
ฮะ
จะมีนกใหม่มาอยู่ด้วย
เอานกมาจากไหนล่ะพ่อฮะ
มาจากเขาขึ้นกวงนะ
ฮะ
มาจากเขาขึ้นกวงจากอาจารย์คนละอาจารย์กิจดาคนละ
เอา นกผมเหรอ
ครับ
เอานกเขาต้นกวางเหรอพ่อ
นกเขาขึ้นกวงครับ
เอา นกใครทีนี้พ่อ
นกอาจารย์กิจดาครับ
เอา ยังไงนี่ยังไงนี่หมายถึงว่ายังไงจะขอแบ่งนกผมนี่อะไรยังไงได้ดูคลิปหรือว่ายังไงพ่อ
ผมดูในคลิปตอนเช้าเนี่ย
เมื่อเช้านี่
ครับ
แล้วยังไงพ่อทีนี้
แล้วก็ถูกใจผมละ ผมเลยเดี๋ยวโทรหาอาจารย์ดู ว่า
ครับ ถูกใจตัวไหนเจ้าสองเลยหรือว่า
ถูกใจเจ้าสองตัวเอามาใหม่
โอ้เจ้าสองกุกเต็มเนี่ย
ครับ
โอ้ตัวเที่ยวมาใหม่
ครับ
โอ้โห มันเป็นยังไงพ่อถูกใจยังไงฮะ
มันสวย ผมดูในคลิปมันก็สวย
สวยใช่ไหมพ่อ
ครับ
มันตรงสูตรกับพ่อไหมมีตรงสูตรไหม
มีครับ
ครับก็เลยโทรหาผมนะผมก็นึกว่าจะชวนตอนแรกนึกว่าจะชวนผมไปต่อนก
เลยโทรหา
ดูเวลาแล้วทำไมมันตั้งแต่เที่ยงแล้วนึกว่าจะชวนพากันไปเล่นคอนบ่าย นะครับ
ผมนอนคิดไปคิดมา ผมต้องโทรหาอาจารย์หน่อยว่าผมคิดในใจผม
ครับ
ก็เลยโทรผมก็น่าวะ
ครับ
อาพลไห้วะ
ครับตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วพ่อตอนนี้นกอ่ะ
มันถือ มี3ตัว
เหลืออยู่3ตัว
ครับ
ครับนกต่อกี่ตัวนะ
นกต่อ2ตัวตัวนี้คือ เอาไปกินที่ไอ้ตะลวยได้ที่ป่ายาง มันหนอง
อ๋อครับครับ
นกตัวนี้นกฝึก
ครับเป็นนกฝึกนะครับได้กี่ตัวแล้วพ่อนก
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ครับผม ก็เลยโดนใจเลยที่ผมไปเอามานะครับเป็นนก
เลยโดนใจ ตัวนี้ผมเอามาที่ ดงบางน้ำตะควร ได้3 วันนี่แหละ
เอาไปเอามาอีกได้เพิ่ง3 วันโอ้ช่วงนี้ช่วงซื้อนกเข้าช่วงนี้
ครับ ซื้อนกเข้า
โอ้
นกไม่มีนกต้องหานกมาเก็บไว้
นะครับ โอ้โหครับผมก็ว่าอยู่ครับพี่น้องครับเห็นโทรหาผมแล้วก็เตรียมกรงแล้วด้วย
ครับ
นะครับอันนี้กรงจากที่ไหนพ่อนี่
ของตาเอีย
โอ้กรงพ่อเอีย
ครับ
สดสดร้อนๆเลยไหมนี่
สดๆร้อนๆ
แถวกงมาเตรียมไว้แล้วครับพี่น้องครับดูครับ
ตาเอียไม่อยู่นั่น
ฮะ
ตาเอียไม่อยู่
ไปยังไม่อยู่แต่ไปขโมย
ไปร้อยเอาเลย
ของแกมาเลย
ไปขโมยมาเลย
ครับไม่ใช่ติดจองเลยเลยพ่อไปเอาของเขามานี่ นะครับโอ้กำลังทำกระปุกใส่พอดีนะครับนี่ก็คือ
ครับ
ต้นตำรับของบ้านคำบงเนี่ยเนาะพ่อเยียนี่นะครับผมตอนนี้ท่านก็อายุเยอะแล้วล่ะ
ครับครับ
นะครับผมก็เลยได้นำนกมาให้เลยครับพี่น้องครับอยู่กับผมยังไม่นานเลยครับเพิ่งนอนกับผมได้คืนเดียว นะครับ ก็เห็นแกอยากได้นะครับก็ แล้วแต่แกจะให้ผมแล้วครับผมก็มาในราคา1 เท่านั่นแหละนะครับตามที่
ครับ
ผมได้พูดไปนะครับในคลิปนะครับ
แต่ผมจะให้อาจารย์15ใบแดง
ฮะ
ผมให้15ใบแดงเลย
ให้ผม15ใบแดง
ครับ
โอ้
<laughs>
โหครับสุดยอด
มันถือ มันถือลักษณะ
ผมไม่ได้เอ่ยปากถึงราคาเลยนะนี่
ครับผมให้เลยถ้าผมดูที่อาจารย์พูด ลักษณะของมันก็เข้าข้อกับผม
ตรงจุดกับพ่อ
จงจุดกัน
นะครับ โอ้โหครับผมก็ ตอนแรกก็กะไว้นะครับสัก 12,000
<laughs>
นะครับผม ก็ให้15ใบแดงครับโอ้โห
ครับ ปันกัน
นะครับผม ก็ทีแรกผมก็กะว่าจะเอามาทดลองนะพ่อเพราะว่านกตัวนี้มันก็ถือว่าสวยนั่นแหละครับแต่ว่าการซื้อนกนี่ก็
ครับ
ต้องที่จบที่ขึ้นต้นนะพ่อเนาะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ เนี่ยอยู่ที่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าดูเบื้องต้นแล้วมันก็อาการมันก็อย่างนี้แหละตัวตนมันก็อย่างนี้นะครับผมก็
ดีไม่ดีมันอยู่ที่ต้นไม้หน่อยละ
เลย ครับใช่ครับใช่ครับผมโอ้โหเตรียมกรงไว้ นะครับผมก็เลยได้จำใจเลยครับพี่น้องครับได้เอานกมาให้โทรกล่อมผมอยู่ตั้งนานนะครับก็เห็นว่าทีมงานเดียวกัน นะครับนะก็เอามาให้ นะครับนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนกรงยังไม่ได้อะไรเพิ่งล้าง กระปุกน้ำนะครับกำลังจะ หาหินหาดินอะไรให้นะครับเพราะว่านกได้กินแต่น้ำกับหัวอาหารนะครับเนี่ย นะครับไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้แต่ว่านกมันจะขาด
ได้ ครับ
เป็นไงพ่อผมชอบตรงเดียวคือตรงเสื้อมันนี่แหละ
เสื้อมันกอด
ครับเสื้อมันชิดดีจริงๆพี่น้องครับ
สลับก็เรียงกันมา
ครับ
สุดปลายปีกนะ
เนี่ยที่ผมชอบตรงนี้เลยนะครับเนี่ย
หมอนคอ เม็ดเหลืองๆนะ
ครับ เป็นไงพ่อเยอะไหม
เยอะ
สูงไหมพ่อ
ก็ติดชั้นงอนเลย
ครับผม
ผมดูที่อาจารย์
อ๋อ
ตอนเช้านี่ผมก็
ดูในคลิปแล้ว
ดูในคลิปแล้ว
ครับผมเนี่ยก็ ผมถึงได้ตัดสินใจขอแบ่งแกมานั่นแหละนะครับ
ครับ
เนาะแต่ว่าอาหารเนี่ยก็คือ
เอิกตูนดีอยู่
ยังขาดอยู่นะครับนะ เป็นไงพ่อถูกใจไหมล่ะ
ครับครับครับ
ยังไม่ได้พูดถึงราคาเลยนะครับผมคุณพ่อให้ผมแล้วนะครับ
ผมให้เลย
ครับ
ถ้ามัน ดูแล้วผม ถือตาผมก็ให้เลย
เป็นไงล่ะสม15แดงมาแล้วพ่อดูดีๆเอายกขึ้นดูดีๆดูดีๆให้ดูให้การซื้อนกต้องดูให้ชัดเจน
ครับถือลักษณะของ
นะครับ
นกเลย ยังไงผมก็เอาอยู่แล้ว
ฮะ
ยังไงผมก็เอาอยู่แล้ว
<laughs> ยังไงผมก็เอาอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือพูดง่ายๆว่าผมก็ยังไม่ได้รับประกันนะครับว่านก
ครับ
จะยังไงเพราะว่าผมก็เอามาก็กะว่าจะเอามาแล้วก็มาทดลองเหมือนกัน นะครับมันคือมันต้องได้ทดลอง
แต่ตัวนี้ผม ก็มาทดลองเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู
ครับ เนี่ยครับก็โอ้อยู่กับผมได้แป๊บเดียวครับพี่น้องครับ นะ ก็โอ้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลยครับ
เอาน้ำตาซ่อนนะ
ครับ
ผมเอาน้ำตาซ่อน
อ๋อนกมาจากพ่อซ้อนไม่ใช่พ่อช้อนนะครับพ่อซ้อนนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงตอนนี้นกที่เอายาให้กินอยู่ตัวนี้มันเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ
ผมได้ เขาดาราเขาไปใส่ด้วยกันเขาว่า ทำไมจะได้นก ไอ้ซ้อนว่าท่านว่า
อ๋ออยากได้นกตาซ้อนตัวนี้
เขายัง ครับเขาว่าท่านจะถ้าหันมึงอยากได้มึงก็ไปซื้อเอาตัว
ครับ
เพิ่นล่อสันเราว่า
<laughs> ครับ
ผมเลยลงไป
ครับผม
ใช้หน้านกตัวนั้นว่าท่านนี่แล้วว่าท่าน
ครับก็เลยแบ่งมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
นะครับ
ปวดลงมาเบิ่งเลยปวดลงมาเบิ่งว่าเอา
ครับ
เขาให้ดอก1,500ว่าท่าน
โอ้ก็ซื้อมา15แดงเหมือนกัน
15แดงเหมือนกัน
แต่ว่าตัวเนี้ยเห็นผลงานแล้ว
เห็นแล้ว
ครับผม ตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็สวย
ฮะ
นกสวย ต้องเป็นเงิน
<laughs> อยู่กับว่าอะไรนี่มาแล้วก็ไปนะครับเนาะ นี่แหละพี่น้องครับความชอบนะดูก็ นะครับคือมันน่าจะเป็นนก ยังไม่นั่นเท่าไหร่หรอกครับการนั่นนะถ้าเป็นนกที่เก๋าประสบการณ์แล้วนี่คือมันจะนิ่งกว่านี้มันจะมีความนิ่งกว่านี้นะครับถ้านกที่มัน
ครับ นกเสียงกลาง
นั่นแล้ว
ดูรู้
นะครับ
สลับมันก็ งดงามอยู่
ครับ
ตาแดงตาสวด
สรุปว่าชอบเนาะ
ครับ
กรงเอาไหมกรง
กงผมไม่เอาหรอก
<laughs> คงไม่เอา
ครับ
ก็จะเปลี่ยนเลยเหรอพ่อหรือให้อยู่ในนี้ก่อนสักนั่นก่อนเป็นไง
เดี๋ยวผมทำนี่เสร็จซะก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังก็ได้เรากรงหนาวทิ้งไว้นี่แหละ
ไม่เอาที่ทีหลังก็ได้ครับ
นะครับ
ผมถ้าผมถือใจผมเท่าไหร่ผมก็ซื้อ
<laughs> ครับผมก็เดี๋ยวช่วยทดลองช่วยวิเคราะห์นะพ่อเนาะว่ามันคือมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็
ครับ
นั่นนะครับคือกะว่าจะเนี่ยกำลังเนี่ยนะครับเพิ่งล้างกระปุกล้างอะไรกำลังจะล้างนะครับผม
อาจารย์ออกมาก็ยังไม่ได้ทดสอบ
ยังไม่ได้ทดสอบเลยครับผมเพิ่งได้มาวันเดียว
ใช่ ผมดูผมก็ ถือใจผมแล้วผมก็ นั่น
<laughs> เอา ยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง
สองกุก
เตรียมกรงไว้
สองกุกห้อย
ครับ ครับวันนี้ก็มีผู้ชมมาชมด้วยนะครับนะครับผมสวัสดีครับเล่นนกเหมือนกันไหมนะนี่ โอ้ครับผมไม่เล่นนกแต่ว่า ไป นะครับก็แล้วแต่พ่อจะให้แล้วกันนะครับผมจะให้เท่าไหร่
เสียหลังมันกอดดี
ฮะ
เสียหลังมันกอดดี
โอ้ชอบเหมือนกันกับผมอยู่เนาะ
ครับ
ครับ ก็
บัวแต้มมันก็สวย
ฮะ
บัวแต้มมันก็สวย
บัวแจ้มก็เห็นแล้ว
ครับ
นะครับผม ก็ต้องให้ครบนะเนาะพ่อเนาะ นกนะต้องให้ได้กินครบนะครับก็มีหัวอาหารนะว่ามันอยู่ได้อยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่า มันก็จะไม่คึกเท่าที่ควรนะพี่น้องครับ ให้ข้าวให้อะไรนะครับให้ครบนั่นเองนะครับผม
แต่นกตกมาหาผมตัวไหนนี่
นกมันก็จะขึ้นเองนะครับ ฮะ
ต้องโตไม่ ต้องขึ้น
ต้องขึ้นอาหารต้องครบนะพ่อเนาะ
ครับต้องขึ้น
ครับ โอ้ยังเสียดายอยู่นะพี่น้องครับเพราะว่า
<laughs>
ไปถ่ายคลิปมาหลายๆคลิปก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับนกลายนี้ นะครับ
แต่ตัวอ่างตัวผมขายไปที่บ้านน้องกิก
ครับ
เขียน
แต่ตัวนี้มันก็มีอ่างเขาเรียกว่าอ่างมันอ่างหลุดมายังไงไม่ทราบนะครับแต่ว่า
คล้ายๆกันนะ
คูนะคูตอนถ่ายคลิปนะมันก็ไม่มีแต่ว่ามาคูอีกรอบหลังอีกนะครับหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จมันหลุดอ่างมาคำหนึ่งเพราะอะไรนะครับผมก็เลยเอาเลย นะครับมันน่าจะเป็นอ่างที่แบบว่าช่วงนกกำลังเข้าอย่างเงี้ยนะครับนกเข้า
แต่เรา ไปต่อดิเวลานกป่าเข้ามามันต้องมีนะแต่นก
ครับน่าจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะอะไรนกตัวนี้น่าจะเป็นแบบนั้นคือไม่ใช่แบบว่าเราคูอ่างแล้วคือเราเทียบแล้วมันมีคูอ่างทั่วไป
ถ้าเราเทียบดูมีอ่างมันต้องมี
นะครับ มันก็ต้องมีติดตลอดแต่เนี่ย
แต่จะมากจะเยอะ ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เป็นบ่ล่ะ
ครับ ครับครับ
แต่ความสองความต้องมี
ครับอันนั้นคือเป็นนกอ่างของจริงนะครับแต่อันนี้ผมว่าเป็นอ่างหลุดแล้วกันนะครับเป็นอ่างหลุดเมื่อนกเข้านั่นเองนะครับ
ครับ ครับ อ่างหลุด ไม่ใช่อ่างตลอด
อ้าวโดนใจนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมโอ้โห
ผมให้15 ใบแดงเลย
ครับผม สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ใน15ใบแดง ครับผมขอบคุณมากครับพ่อนี่แหละครับ ผมก็ไม่ได้กล่าวว่าจะเอามาขายนะพี่น้อง
ครับ
<laughs> กล่าวว่าจะ
<laughs>
เอามาไว้ทดลองลายเฉยๆว่าลายแบบนี้นกมันเป็นยังไงการเล่นการขึ้นยังไงนะครับผมถึงต้องได้ซื้อนกใหม่ไงพ่อ
ครับ
ถ้าเป็นนกต่อที่เขาประสบการณ์แล้วผมไม่ค่อยซื้อ นะครับผมจะซื้อช่วงที่นี่แหละได้ 2-3 ตัว นะเพื่อจะมาวิเคราะห์นิสัยแต่ละนั่นนะครับช่วงมันเป็นนกใหม่
อืม ครับ ครับช่วงนกใหม่
ก่อนมันที่มันจะเก๋าเกมอย่างเงี้ยนะครับผมจะซื้อแบบนี้
ครับ อืม
นะครับผมอ้าวนี่ก็อวยพรนะครับให้
อืม
มันหมานมันหมานนะครับมันหมาน นะครับผมเอา เท่านี้แหละนะครับราคาบ้านเราก็เล่นกันไม่แรงหรอกครับพี่น้องครับนี่ประมาณนี้นะครับแบ่งกันไป
ครับ แบ่งกันไป
นะครับผมนะไม่ได้120,000เหมือนเขาหรอกว่า <laughs> เอาก็ประมาณนี้เนาะว่าเนาะ
ครับ
ก็ยังไงก็ผมก็จะรอดูติดตามผลงานตัวนี้อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าที่แบ่งให้ตรงนี้ก็คือจะรอดูผลงานด้วยเพราะว่ามันเห็นอยู่ตรงนี้
ครับอืม
นะครับ
ต้องได้ไปด้วยกันอย่า
ครับผมก็ยังไงก็พยายามนะพ่อเนาะเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอะไรให้ครบทีนี้นะครับเนาะ ให้ข้าวให้ดินให้หินให้ครบนั่นแหละ
ต้นเดือนพฤษภา ต้นเดือนพฤษภา
ครับผมน่าจะพอดี
น่าจะพอดี
ครับผมก็ให้อาหารอะไรให้ครบเท่านั้นเองนะครับขาดดินขาดหินมีครบอยู่นะอาหารนะพ่อเนาะ
ครับ ครับครบดินก็มี
ครับผม ดินหินครบเลย
ดินหินมี
นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับของเล่นนะพ่อเนาะครับผม
ครับของเล่นธรรมดา
ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนะครับก็เช่นเคยนะครับผมฝาก
อืมครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับคุณพ่อไรนะครับคำบงนะครับไปก่อนครับก็ขอให้
ครับ
มันหมานนะครับนกตัวนี้นะให้มันหมานนะครับลองจะรอดูผลงานครับผมพ่อไรไปก่อนครับผมสวัสดีครับพ่อไรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับโอ้โหมาอยู่กับ คุณพ่อไรครับผมแป๊บเดียวเลยครับพี่น้องครับเรียกแล้วครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับนี่ โอ้โห นี่แหละครับ โอ้
จนเขาบอกล่าว่า
นะ
ป๋าเอาตัวไหนมาเนี่ยเพราะว่าตัวไหน พอถ้ามาหอยปั๊บ
พอใจไหมพ่อ
พอใจ <laughs> พอใจมาก
ฮะ พอใจมากเลยเนาะโอเค
<laughs> ครับได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินเสียงแล้วนะครับผมนี่แหละครับนกใหม่นะอย่างเงี้ยนะพี่น้องครับ
ครับ
ขันแล้วนะครับผม
อืม
โอ้นะครับสงสัยจะได้เปลี่ยนเป็น120,000เหมือนเขาเนาะพี่น้อง <laughs> เอาโอเคยังไงก็
ครับ
ฝากดูแลนะว่าเนาะฝากไอ้นั่นฝากไอ้วิเคราะห์ นะครับดิ ผมว่าดีไม่ดีเทียบนี่ครูเลยนะนี่ผมว่านี่ครับ
ครูเทียบต้องครู
ดูครับผมโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้นะครับเอาไม่ขายหน้าแล้วอันดับแรกขันแล้วล่ะนะครับพอใจแล้วล่ะนะครับผม